สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม มาพ้อกันในรายการกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสานนะผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นนะครับผม ขนมจีนซาวน้ำปลาแดกนะครับ ปลาแดกต้มแซ่บๆ นัวๆ นะครับพี่น้อง ปลาแดกนงๆ ปลาแดกปลาร้าครูโน้ตนะครับ เพิ่มความเข้มข้นคูณ 2 นะครับ ล็อตนี้นะครับ แล้วก็ล็อตต่อๆ ไปนะครับพี่น้อง เพื่อให้กำไรพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขนมจีนเหนียวนุ่มนะครับ ฝากในกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อ ผักเฮามีผักบุ้งครับผม มีสลัด แล้วก็มีสะระแหน่ครับ มีแค่นี้ พี่น้องเบิ่งเอาโลด โอ้ ลืมนะครับ มีผักชะอมหรือว่าผักขานำ แต่ว่าผมเอาใส่ในนี่เลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ถาดใหญ่ๆ สวดถาดเลยนะครับ หิมาครับ มาแซ่บนำกันพี่น้องสายเส้น สุดยอดครับ แซ่บพี่น้อง กำลังคิดว่าสิใส่มือหรือใส่หยัง ใส่มือดีกว่า <laughs> ใช้มือดีกว่า ขั้นตอนง่ายๆ ครับ เฮ็ดให้พี่น้องเห็นแล้ว เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับผม ที่จริง มีพริกสดใส่นำก็สิแซ่บไปอีกครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้แวะตลาดครับ กลับมาจากโรงเรียนค่ำ ก็เลยบ่ได้ซื้อพริกสดมา แซ่บคือเก่าล่ะวะ พริกผงก็ได้ สุดยอดความแซ่บ ผักขากุ้มเหม็นกุ้มห้องละบาดนี้ มื้อวานนี้กินกระเทียมโทนเนาะ เด็ดคักขนาดพี่น้อง เผ็ดคักเผ็ดแน่ กระเทียมโทนแบบบ่ได้ดองหั้นนะ แบบสดๆ ต่างกันจากดองหลายพี่น้อง กินตามเม็ดก็เผ็ด แต่อันดองนี่แทบสิบ่รู้สึกเผ็ดเลยครับ กินง่ายกว่านะครับ แต่ว่าเป็นยาได้ดีคือกันนั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องห่าลางคนว่า เห็นแต่ผู้หญิงเท่านั้นมักกินขนมเส้นว่าซั่น <laughs> บ่เกี่ยวดอกครับ สำหรับผมนี่บ่เกี่ยวนะครับ คนสิมักมันบ่ได้เกี่ยวกันว่าผู้หญิงมักขนมเส้นมักตำบักหุ่งนะครับผม แต่พี่น้องอาจจะมองว่าส่วนหลายเนาะ เข้าใจอยู่นะครับ แต่ว่าผมมักมาแต่ใดครับ บ่แม่นมักว่าเจ้าของขาย แต่กี้บ่ทันขาย มักจนได้เฮ็ดขายพู้นล่ะพี่น้อง จนมีรายได้เสริมนะครับ ถือว่าเป็นรายได้หลักเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้อง แต่ละเดือน อันนี้ ผมก็บ่ได้อันนั้นดอก บ่ได้เกี่ยวดอกครับ ว่าผู้หญิงมักบ่มัก แนวใดมันแซ่บผมมักเบิดครับ เดือนมีนาปิดยอด 2,300 กว่าห่อนะครับ ขนมเส้นที่ขายได้ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปลาแดกอีก 1,000 กว่าขวดนะครับ จนได้ผลิต ตั้งแต่ขายมานี่ผลิต โอ้ เจ็ดแปดรอบแล้วมั้งครับ รอบนี้ก็มาอีก ขนมจีน 3,000 ห่อนะครับ ปลาแดกอีก 1,000 กว่า บ่ได้โดนครับ คราวเดียวเบิด ผู้ชายก็สั่งหลายคนอยู่นะครับ บ่แม่นว่าแต่ผู้หญิงเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งเนี่ย หมู่เนี่ย ขนมเส้นนะ ตำบักหุ่งพ่อผมนี่แฮ่งมักคัก ตำแซ่บพร้อมนะครับ ตำส้มที่เขาเจ้าว่า ผู้หญิงมักก็ได้ ย่อยดีแท้ เทิงผักขาเทิงอันชะอม โอ้ <laughs> เทิงผักขาเทิงชะอมว่าซั่น เทิงผักขาเทิงเม็ดผักเกษตร เม็ดกระถิน เฮ้ย ผมเบิ่งข่าวเตรียมโตเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ฤดูฝนสิมาเร็วกว่าปกติครับ ประมาณต้นเดือนพฤษภาว่าซั่นว่า เตรียมตัวไว้เฮา ฝนสิตกหนักว่าซั่น ปีนี้ ถ้าเบิ่งกันแล้วกันว่าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันได้ก็แล้วกันครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ